To you on this most pleasantly clear evening. Conditions absolutely beautiful. Perfect for the beautiful game. Temperatures are kind as well.
สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอนำท่านผู้ชมเข้าสู่การจำลองการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2024-2025 คู่ซุปเปอร์
This is the hot ticket going around in this neck of the woods.
บิ๊กแมตช์ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
It surely must be.
เปิดบ้านรับการมาเยือนของด้านนิวคาสเซิลนะ ครับ
Old Trafford rising to the occasion as only Old Trafford can.
ก่อนที่จะไป รับชมคลิปกันรบกวนเพื่อนทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิป
Some terrific scenes at the Stretford End.
ดีๆต่อไปด้วยนะครับผม สำหรับการแข่งขันจริงของคู่นี้ครับก็จะเตะกันในวันอังคารที่ 31 ธันวาคม 2567 เวลาตี 3ตามเวลาประเทศไทยครับหรือว่าคืนวันจันทร์เองครับ ในส่วนของสถิติการเจอกันของทั้ง2ทีม 5 นัดหลังสุดเนี่ยเป็นทางด้าน นิวคาสเซิลครับเอาชนะไปได้ 3 ครับแล้วก็แพ้กับแมนยู2หนครับ นัดล่าสุดเนี่ยก็เป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ เปิดบ้านเอาชนะไปได้3-2 สุดมันเลยครับ ก็ดูว่านัดนี้ผลจะออกมาเป็นเช่นไรรบกวนเพื่อนๆคอมเมนต์ทายผลการแข่งขันกันเข้ามาได้คอมเมนต์ร่วมสนุกเข้ามาพูดคุยกันครับ
Two strong teams, as you say, built with wonderful individual talent. We have every right to anticipate some really entertaining football.
ครับ
Just to whether we'll see
ผู้ตัดสินเป่าเคลียร์ลูกเริ่มเล่นครับจะเป็นทางด้าน
high-scoring contest it's a little harder to predict.
เจ้าบ้านครับ
I'm not complaining though, because
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชุดสีแดงจะบุกจาก ซ้ายไปขวาก่อน
there are good players everywhere you look on this surface, and
บอลทาง ด้านกลับซ้ายครับ
it's a fine start itself.
บูโน่เล่นมาคอบบี้เมนูแล้วตรงนี้ไม่ ผ่านครับ
You can see we've already started here.
แชร์หยอดมาตรงนี้อีซักมงเสยมา
Played, he saw that coming.
วีแม็กไกว ออกซ้าย มา
Diogo Dalot.
ดาโร่ให้มาตรงกลางเลยครับอูกาเต้ อูกาเต้จะหยอดไปตรงนี้ไม่ผ่านบล็อก
Traore is alert to the possibilities, but in the end it's fruitless.
บูโน่กิมาเลสครับ ค่อยๆพาบอลลำเลียงขึ้นมาแล้วไม่มีใครเข้าแบบ <laughs> แล้วสุดท้ายเป็นอูกาเต้ครับไปทำฟาวล์
His opposite number. With the challenge, and he has given away a free kick. It's not taken him long, and that's going to be a booking. Newcastle put it back again.
มันมาตั้งกันใหม่ครับที่แชร์หยอดยาวขึ้นมา
Forward it goes.
ไม่ถึงอีซักแล้วจังหวะนี้อูกาเต้ เราได้ด้วยครับ
Traore.
อาบัตเดียโรให้มารัฐวุฒิฮอยลุตกส้นคืนมาที่
Bruno Fernandes.
บูโน่เฟอร์นันเดสดีไซก้อยมาตรงนี้ลึกมาถึงนิปโป๊ปเลยครับ
It's ball.
That's been drilled forward.
แชร์ยกขึ้นมายังได้อยู่ครับบูโด แล้วสุดท้ายโดน สกัด
It's a foul. Free kick's been given.
อูกาเต้เล่นฟรีคิกเร็วมาแล้วครับจะให้อามัดตรงนี้ไม่แม่น
Bruno Guimaraes.
บูโน่กิมาเล สหยอดมาแล้วเสียบอลเหมือนกันเลยครับ
Deftly done. Four.
ผู้ต่างฝ่ายต่าง
Keeper we go again.
เสียบอลง่ายครับวันนี้ ดิโกดาโร่ให้มาบูโน่เฟอร์นันย้อนคืนกลับมาครับคอบบี้เมนู บูโน่เฟอร์นันเดสฝากมาตรงกลาง
Even
อามัดเดียโร
Zero
อามัด
zero attempt, zero goals.
<laughs> จะแหวกตรงนี้ยังได้อยู่ครับมาซาอุยวนคืนกลับมา อามัดเดียโรหยอดออกซ้ายมา
Traore goes up and over.
ดา โร่จะพลิกเข้าในตรงนี้ไม่ผ่าน ยังเป็นบอลของคอบบี้เมนูให้มา
Diogo Dalot
บูโน่เฟอร์นันเดสฝากมาตรงกลางลาดวุฒฮอยลุนแล้วปั่นตรงนี้เป็น
play it.
super save เลยครับ
Oh, denied!
โอกาสทักทาย
Oh, that's a sparkling save.
ผลแรกของทางด้านแมนยูครับ
Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp.
ยังเป็น super save ครับของทางด้าน นิปโป๊ปครับ
Bruno Fernandes plays it short.
บูโน่เฟอร์นัน ให้มาที่มาตาเดริก
Bruno Fernandes.
เล่นกับทางด้านบูโน่เฟอร์นันเดสหยอดเข้าในตรงนี้ <laughs> ยังเป็นบอลของมาซาอุยตอกส้นกลับมา
He's dealt with that one.
อาบัตเยโรวนคืนกลับมาคอบบี้เมนู คอบบี้ไมนูพาเข้าในแล้วซัด
For it!
ไกลตรงนี้ <laughs> บอลไม่ตรงกรอบเลยครับ น่าเสียดายครับจังหวะ
Yeah, on another occasion, all that went wrong made them right.
นี้ บอลอยู่ที่ฮอครับ
Hoists it forward.
หยอดขึ้นหน้ามาอีซัก
De Ligt does well there, alert.
คอบบี้เมนูให้มา อามัดออกขวามามาซาอุย
And it's played forward.
แล้วไหลต่อมาจังหวะนี้ไม่ทันแล้วครับเป็นบอลทุ่มของด้านนิวคาสเซิล วิลด็อก
Up towards the front line.
หยอดขึ้นหน้ามา แล้ว วันนี้ก็เก็บเล่นไม่ได้เหมือนกัน
Martinez.
อีซักผ่านไปเกือบครึ่งชั่วโมงครับแทบไม่มีบท
De Ligt goes looking.
บาทกับเกมเลยครับวันนี้
Mazraoui.
บอลอยู่ที่มาซาอุยครับด้านกับขวา
Tilt down the right-hand side.
โอ้โหแล้วข้างในมี 2-3 คนแล้วเปิดมาห้อยลุ้นได้ควิดตรงนี้โอ้โหเป็น super save อีกแล้วครับของ นิปโป๊ครับ
Have to commend the wing play.
ผู้เหลือจะเชื่อครับลูกนี้ไม่เข้าครับ
Have to condemn the defending. They've got to stop the cross.
ดูนี่ครับบอลเปิดแม่นมากครับของมาซาอุยครับโอ้โหแล้วคนนี้ครับนิปโป๊ปฏิเสธลูกนี้ไม่ได้ครับ
Livramento.
บอลหยอดมาขึ้นหน้า ลึกมาถึงลิซันโดมาติเนส
Diogo Dalot.
เป็นบอลบุกต่อเนื่องครับของด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
Bruno Fernandes.
บูโน่ออกซ้ายมา ราสุทอยลุน
Now it's Bruno Fernandes.
เชื่อมาบูโน่โอ้โหเราโดนตัด ได้
He has been fouled there.
แต่สุดท้ายไปเสียฟาวครับโอ้โหแชร์ครับ แล้ว
There could be trouble here.
ฟรีคิกตรงนี้ระยะอันตรายเลยครับ ได้ลุ้นล่ะครับแมนยู
He is keeping his cards in his pocket.
บูโน่เฟอร์นันเดสครับจะเปิดลูกฟรีคิกเข้ามา เปิดมาตรงนี้ <laughs> ยังมงเคลียร์ได้ แล้ว ยังได้อยู่ครับแช
Schär tries to get it forward quickly.
ร์ยกมาให้ดาโร่ย้อนขึ้นกันมาคอบบี้เมนู
Traore drives it forward.
ยังได้อยู่ครับราสมุสฮอยลุน ออกขวามามาซาอุยดึงแล้วโยกเข้าในตรงนี้ไม่ถึงบูโน่
Penetrate without sophistication.
ยังเป็นบอลของแอนดี้โกดอนครับ ตาโนริ
Hoists it forward.
ไหลออกขวามาแอนดี้โกดอน
Breaks on here.
ตรงกลางมีโกดอนไม่ให้ครับวนกลับมาตั้งกันใหม่
To the ball. For it a bit of creativity and adventure.
แช่ หยอดไปให้อีซักจังหวะนี้ก็ เก็บไม่ได้เหมือนเดิม
Very well to intervene.
จังหวะบอล สาดยาวขึ้นหน้ามาของทางด้าน
Martinez.
นิวคาสเซิลวันนี้ไม่ทำงานเลยครับ
So who could spark this game into life? Maguire drives it towards the front.
อีซัก แล้วสุดท้ายเสร็จมาแต่เดริก บอลออกซ้ายมา ดาโร่ย้อนคืนมาคอบบี้เมนู
Forward. Ball
ให้เข้าในมาครับ
Bruno Fernandes.
บรูโน่เฟอร์นันด์ จ่ายยัดมา ดาโร่ตรงนี้เสร็จจากนั้นแชร์ เอาแล้วสุดท้ายหวดขึ้นหน้ามาบอลไปติดบล็อกครับ ดาโร่วนคืนกลับมาคอบบี้เมนู
Looking for a decent ball in.
เลาะแล้วให้มาอูกาเต้ <laughs> ตรงนี้
Joelinton,
โจดิงตันครับตัด บอลได้
good energy in defence as well.
อีซักวนคืนกลับมา
Well, I say that your front lads should be that first line of stopping the opposition. And I think he's taken it to another level because he decided to get back and help everyone out.
แล้วคอบ บี้เมนูจะได้ส่วนครับบอลออกซ้าย มา เดียโรให้มาบูโน่ออกซ้ายมาครับ
Diogo Dalot.
ดาโรเปิดเข้าในห้อยลุนนี่ควิดตรงนี้โอ้โหไม่ตรงกรอบอีกครับ
The referee
โอกาสทองไม่รู้จะทองยังไงแล้วครับสุดท้ายผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกครับ เป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับยังเสมอกับนิวคาสเซิลอยู่0-0 ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง BTiK มาโดยตลอดนะครับวันนี้ผมมีข่าวดีมาบอกช่องของเราเปิดรับสมัครสมาชิกแล้วนะครับโดยสมัครสมาชิกวันนี้จะได้รับสติกเกอร์รายเชียร์บอลสุด exclusive มากกว่า 32 รูปแบบจากทางช่องของเราและที่สำคัญการสมัครสมาชิกยังเป็นการสนับสนุนช่องให้ทำคอนเทนต์ดีๆออกมาให้ทุกคนได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องอีกด้วยถ้าพร้อมแล้วกดปุ่มสมัครสมาชิกกันได้เลยนะครับ นะครับ ผู้ตัดสินเป่าเคลียร์ลูกเริ่มเล่นครึ่งเวลาหลังจะเป็นทางด้านทีมเยือนนิวคาสเซิลชุดสี ขาวดำครับจะบุกจาก ซ้ายไปขวาบ้าง เป็นบอลตัดได้ของแมนยูครับออกขวามามาซอุย เล่นกันทางด้านราสุทอยลุนแล้ววนมาตรงนี้ มาถึงโจริงตันครับบูโน่กิมาเลสให้มาบิวซัน ตาโนริจังหวะนี้แล้วโดนตัดได้คอบบี้เมนูให้มาราสุทอยลุน ฮอยลุนดึงแล้วออกขวาไปทางด้านมาซาอุยครับ มาซาอุยยกเข้าในฮอยลุนพักแล้วดีดจ่อๆตรงนี้1-0เลยครับ แมนยูขึ้นนำแล้วครับจังหวะนี้ครับทำสวยมากครับจังหวะนี้ ราสฮอยลุนครับยิงประตูให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขึ้นนำ
Exactly that. He rejected the belief that they can retain their lead this time round. Well, I think there's a few trying to claim offside, but he looks to have been on. Yeah, he was on.
นี่ครับฮอยลุนออกขวามาให้กับทางด้านมาซาอุยแล้ววิ่งทำทางไปหยอดเข้าไปลูกนี้พักแล้วซัดตรงนี้โอ้โหเรียบร้อยครับ การประสานงานกันของ2นักเตะครับมาซาอุยและราซุฮอยลุนครับหยอดมาแล้วพักลงสวยมากครับก่อนที่จะดีดเข้าไปเสาแรกครับ นับหนึ่งแล้วครับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ
A 1-0 lead established. Well, whatever the manager said in that dressing room at half-time, it's worth the treatment. And again, they run up against stubborn defending.
มาซาอุยตรงนี้ <laughs> แล้ว ยังได้อยู่ครับ ฮอบบี้แบ็กไกว
Ugarte.
ย้อนคืนกันมามัตเตเดริก
Mado.
เล่นกันด้านคอบบี้เมนู
Bruno Fernandes.
บูโน่เชื่อมมาฮอยลุนออกขวามาครับอามัดยกออกซ้ายให้กับทางด้าน ดาโรเปิดเข้าในตรงนี้ <laughs> ยังเคลียร์ได้ คอบบี้เมนู เอาแล้ว ย้อนคืนมาไม่แม่นจะเป็นบอลสวนของด้านนิวคาสเซิล แอนดรีโกดอน แล้ว ขึ้นมา 2-3 คนครับทางด้าน นิวคาสเซิลแล้วไปชาแล้วครับโกดอนสุดท้ายไม่ได้อะไรครับ แล้วเสียทุ่มให้กับแมนยูด้วยดาโล ทุ่มเร็วมาคอบบี้เมนูวนคืนกลับมาครับลิซันโดมาติเนส ให้มาที่มาไตเดริก
It's pretty clear that he's being singled out.
ลิซันโดมาติเนส
Instinct and the timing of his runs
บอลออกขวามาครับมาไตเดริก
They have to give him a harder time now.
คอบบี้เมนูหยอดมาตรงนี้ ยังได้อยู่ครับโจลิงตัน มาไตเดริก ให้เข้ากลางมา บูโน่ เล่นกันได้แล้วมุทอยลุนออกขวามาเลยครับมาซุย
About this, it really is a question of
มาซาอุย ดึงแล้วย้อนคืนมาครับที่
needs must. Spot on.
อามัด เล่นกันทางด้านบูโน่เชื่อมารัสมุสฮอยลุนแล้วซัดตรงนี้โอ้โห2-0โอ้ได้ลุ้นแฮตทริกนะครับทางด้านรัสมุสฮอยลุนครับ เหมาคนเดียว2ประตูเลยครับในเกมนี้
High quality goal.
บอลจากทางด้านกาบขวาเหมือนเดิมเลยครับให้มาตรงกลาง อูกาเต้จ่ายยัดมาบูโน่แล้วให้ซัดด้วยซ้ายจังหวะนี้โอ้โหคมกริบครับ ครับบูโน่แทงต่อให้รัสมุสฮอยลุนแตะแล้วพลิกเข้าในครับก่อนที่จะปั่นเสียบเสาแรกเข้าไปเลย
So here comes the substitution.
อยู่ไม่ได้เหมือนกันครับทางด้านนิวคาสเซิลครับโดนหนีหายเป็น
Manchester United,
2-0
couple of goals without reply. It's 2-0. Well, at 1-0, this contest was still nicely poised, but now that it's gone to 2, mindsets are affected a lot more.
ฮา วิแม็กไกว ออกซ้ายมา ลิซันโดมาติเนสเชื่อมมาคอบบี้เมนูแล้ว
Winning can feel one way, and that losing feeling another.
แทงมาจังหวะนี้สุดท้ายบอลหลุดออกข้างไปครับโอ้โหไมนูวันนี้ เล่นบอลส่งคืนไม่ค่อยแม่นแหละครับ
Now some movement on the bench, and we are going to see a change.
โดนถอดออกเลย ครับส่งทางด้านคาเซเมโร่ครับลงมาคุมจังหวะแดนกลางครับ บูโน่พักแล้ว <laughs> หนีคาเซเมโร่ไม่ได้
Back.
ฮอยลุน ย้อนคืนมาอูกาเต้ มาซาอุยเชื่อมาครับอามัด เยโร่ครับ
Oh, that is lovely footwork.
ตรงกลางมี ฝากมาฮอยลุนแล้วยิงตามน้ำตรงนี้บอลเหินข้ามคานออกไป
A real chance and a real let-off. Do I really need to tell you, Peter, that he has to do better, especially from there? There's going to be another change here. Livramento looks to bypass the midfield.
วิลสันให้มา
Yeah, that's top defending.
เสร็จทางด้านลิซันโดมาติ
He's preventing him turning, which can open up many possibilities.
เนส มาคาร์แรชฟ อร์ดลงมาแล้วครับบนคืนกลับมาลิซันโดมาติเนส เชื่อมมาตรงกลางมัตไตเดริก บอลออกขวามาครับฮาวิแม็กไกว
Now up to 75 minutes.
มาซาอุย หยอดเข้าในจังหวะนี้
Forward it goes.
<laughs> แล้วสุดท้าย เป็นบอลของทางด้านนิวคาสเซิลครับ
Eventually thwarted without doing any harm.
ตานาริย้อนขึ้นกลับมา
Looking to hit the front line.
แล้วหยอดขึ้นหน้าจังหวะนี้ไม่ถึงวิ ลสันอีกครับ
Clears it out of harm's way.
ฮอยลุนเก็บได้
Ruffled a few feathers.
ย้อนขึ้นมาบูโน่ ออกขวา มา
Dealt with.
อามัดแล้วมีมาซาอุยวิ่งทำทางแล้วกราบขวาว่างเลยครับมาซาอุย ไม่ไหวแล้วครับ โอ้แล้ววนหนีวิวหลอกได้วันนี้เล่นดีจริงๆครับทางด้านมาซาอุย
That's great strength on the ball.
มาซาอุยดึงแล้ว
There are a few waiting for it.
พา ออกไปที่ริมเส้นแล้วดึงจังหวะโอ้โหแล้วกระชากมาจน ได้เปิดตรงนี้แชร์ยังเคลียร์ได้
Here's the ball in. Timely intervention.
วันนี้ครับทางด้าน มาซาอุยครับ
Wilson tries to get it forward quickly.
ปั่นป่วน แนวรับของนิวคาสเซิลได้ดีเลยครับ
And they're guilty of lacking inventiveness here. It's all broken down. Bruno Fernandes.
เน้นย้ำท่านผู้ชมอีกครั้งครับเป็นการจำลองการแข่งขันฟุตบอลนะครับผม การแข่งขันจริงเนี่ยก็จะเตะกันในวันอังคารที่
Plays it forward.
31 ธันวาคม 2567 เวลาตี 3 ตามเวลาประเทศไทยครับหรือว่าคืนวันจันทร์นั่นเองครับ ก็แฟนๆของทั้ง2ทีมก็สามารถเข้าไปรับชมแล้วก็เชียร์กันได้ครับ
Bruno Fernandes
เรา ดูกันต่อนะ ในเกมนี้ครับบูโน่เชื่อมมา
really well to intervene and
รันพุทธฮอยลุน
dispel the growing danger.
ออกมาอูกาเต้ ไหลออกซ้ายมาครับ แล้วจะยกตรงนี้แชร์เก็บได้ออกซ้ายมาที่หอ
Interesting move inroads into enemy territory, but no joy.
วิลสันวนคืนกันมาตาโนริ
Martinez gets his foot in there.
เป็นบอลส่วนของแมนยูครับมาซาอุย
Start. 1-1 already.
ฮอยลุนพักแล้วย้อนคืนมาเกือบไม่ดีแต่ยังได้อยู่ครับฮอยลุนเล่นมาบูโน่แทงต่อมาล่าสุดฮอยลุนซัดตรงนี้โอ้ชนเสายังไม่ได้แฮตทริกครับ อูน่าเสียดายครับจังหวะนี้ครับซัดเต็มข้อครับ
In with accuracy.
มาเตเดริก
De Ligt
ย้อนคืนกลับมา
back.
ฮาวิแม็กไกว ริซันโดมาติเนสย้อนคืนกลับมาฮาวิแม็กไกว
Martinez. Casemiro.
มาเตเดริกออกขวามาเลยครับแล้วสุดท้าย ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันตรงนี้เลยครับ
Manchester United Well done.
เป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ เปิดบ้านเอาชนะนิวคาสเซิลไปได้2-0 ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับ
From this with such a show of defensive solidity and maturity
แล้วพบกันใหม่ โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดี ครับ
that's hard to upset.
And that's where we have to end it. From me, Peter Drury, and my co-commentator, Jim Beglin, a very good evening to you all.